รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนลำไย สี่พัน ไร่รอคุณอยู่ใกล้ๆที่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
อีกหนึ่งของดีของอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ลำไยพวงทอง
พวงทองอย่าช้านะคะ
มาเลยมาเลย
มาเลย <laughs>
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
บ้านสาวนาเกลือวันนี้
มีลำไย
ลำไย หวาน
หวานหวาน
หวาน มาแล้วจะติดใจ
บ้านแพ้วสมุทรสาครไม่ใกล้ไม่ไกลแค่ปริมณฑลเมืองสมุทรสาครไม่เกินร้อยกิโลมีสวนลำไยคุณภาพสูงถึง
สมุทรสาคร
สี่พัน ไร่ที่อำเภอบ้านแพ้ว
ไม่ไกลไม่ไกลคิดได้ไหม แม่คุณ กามเทพกำลังนุน
ของพี่มีกี่ไร่
ยี่สิบแปดไร่ครับ
ผลผลิตออกปีละครั้ง
ออกปีละครั้งแต่ไม่พร้อมกันเพราะเราสามารถที่จะกำหนดเวลาการออกได้ครับ
เขาเรียกว่าวิธีอะไรนะครับบังคับมันได้ให้ออกช่วงนั้นช่วงนี้
ลำไยเป็นพืชที่บังคับ ให้ออกได้ตามเวลาที่เราต้องการครับ
เนาะ
ใช่ครับ
ทำอย่างนี้มาโดยตลอดแล้ว
ตลอดแหละครับ
โดยเฉพาะที่บ้านสวนลำไยเทียนทองเจ้านี้ทำกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วปีปีหลายแสน
ถั่วเฉลี่ยหนึ่งไร่ หนึ่งพันห้าร้อย โล ตอนนี้เราขายอยู่ที่หน้าสวนโลละเจ็ดสิบบาท
ตลาดวิ่งมาหา
ตลาดลำไยของบ้านแพ้วเราเนี่ย มันมีอยู่ ตลาดหลักๆอยู่สามตลาดใหญ่คือตลาดไทย ตลาดสีเมืองราชบุรี ตลาดนครปฐม ซึ่งรับซื้อลำไยของเกษตรกรทั้งหมดในพื้นที่นี้ครับ ทั้งสามตลาดเนี่ยซื้อหมดเลยครับ
เจ้าของสวนเป็นเกษตรกรธรรมดาแต่ใจใฝ่หาคุณภาพและมาตรฐานลำไยที่ดีจึงปรึกษานักวิชาการทุกที่เข้ามาช่วยเรื่องคุณภาพและการผลิต
ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ
ไม่มีเหลือเลยปีปีออกมาเท่าไหร่หมด
หมดครับ หมดไม่พอขายครับ
โอ้
ตอนนี้ไม่พอขายจริงๆครับ
นะ อดีตตอนเริ่มกับณปัจจุบันนี้นะฮะมันต่างกันไหม
ระยะเริ่มต้นขายได้หมดอยู่แล้ว ปริมาณที่ทำมานี้ตั้งแต่เริ่มต้นไม่พอจำหน่ายอยู่แล้ว ก็เลยขยายมากขึ้นมากขึ้นจนมาถึงปัจจุบันนี้มีพื้นที่ที่ปลูกในอำเภอบ้านแพ้วอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าไร่ก็ยังไม่พอขายครับ
สุดท้ายจึงได้ลำไยที่มีคุณภาพมาตรฐานไม่เป็นสองรองเชียงใหม่ลำพูนหรือจันทบุรี
ลำไยของสมุทรสาครเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นลำไยสามน้ำเป็นทั้งน้ำเค็มน้ำกร่อยแล้วก็น้ำจืดอัตลักษณ์ถิ่นตรงนี้ทำให้ผลผลิตของลำไยด้วยภูมิศาสตร์ระบบน้ำทำให้ลำไยพวงทองเนี่ยได้เขาเรียกว่ารับ
น้ำเค็ม
คัดเลือกขึ้นเป็นลำไยที่ได้ จี ไอ นะคะของสมุทรสาครแล้วก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นลำไยพวงทองบ้านแพ้ว
ไม่เชื่อต้องไปชิมแค่นี้สมุทรสาครและจะมีผลผลิตไปจนถึงกลางปีหกเก้าเลยนะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อย
ถ้าช่วงนี้นะคะเข้ามาสมุทรสาครนอกจากจะมาเที่ยวสะพานแดงทานอาหารทะเล ผลผลิตเกษตรกรช่วงนี้เราก็มีลำไยพวงทองไว้รับรองนักท่องเที่ยวแล้วก็สามารถที่จะเข้าสวนแล้วก็มาตัดถึงสวนได้เลยนะคะทางเจ้าของสวนก็ยินดีที่จะเขาเรียกว่าเปิดกิจกรรมในเรื่องของการท่องเที่ยวตรงนี้ให้ด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะนี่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 ลำไยพวงทอง
ลำไยพวงทอง
ย้ำนะคะชื่อพันธุ์
พวงทองนี่
พวงทอง
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าลำไยดีมีคุณภาพอยู่แค่นี้เองอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
คนบ้านแพ้วไม่มีคำว่า
จ
จน
น
มีแต่คำว่ารวยนี่แหละที่ทำให้เกษตรกรบ้านแพ้วสมุทรสาคร
รว ย มีเงินมีทอง
มีทอง นี่เลย
เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัยชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้โอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่องห้ากดเลขห้ารายงานมาจากบ้านสวนลำไยเทียนทองอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้ และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้